สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะโอ้โห นี่นะคะเราก็เพิ่งเห็นคนนี้นะคะ มาอีกแล้วสาวเจ้ย นี่สาวเจ้ยจะถือกระติบไปไหนเนี่ย
ก็ไปนาลุง
ไปนาลุงมาแบบนี้อุ้ยขอสัมภาษณ์หน่อย
ค่ะ มาแบบนี้ค่ะ
มาแบบนี้โอ้โห
ไปสัมภาษณ์ในร่ม
ผ้า ปิดปากก็เขียวนะคะเสื้อก็แดงเขียว
ค่ะ ค่ะ
กระติกน้ำก็แดงก็เขียว
เขียว
นะคะ
ค่ะ
สมกับชื่อเจ้ยจริงๆ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็เจ้ยวันนี้มารำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
มารำด้วย
เจ้ยยังไม่แต่งตัวเหรอคะ
ยังค่ะ
โอ้ยังนะ
เขาบอกว่าโอ้โห
โอ้ดูนะคะหอบของพรุงพรังทุกอย่างเลยนะคะ
พลุงพลัง
สาวเจ้ยมาทั้งทีนะคะ
ก็ป้าแตนโทรมาพอดีบ่าย 3
สีจะต้องฉูดฉาดนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
มาไม่ทันไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย เพราะว่า เขาบอกว่า ไม่ได้มาแล้วก็เลย ไม่ได้แต่งตัวแล้วก็นี่หอบเห็ดพลุงพลังมานี่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่
โอ้ หอบพรุงพรังมาเลยนะคะอ่ะไปแต่งตัวก่อนเนาะ
ค่ะไปแต่งตัวก่อนเด้อ
อ่ะเนี่ยนะคะอ่ะแม่ดาวันนี้ก็มารำด้วย
มารำด้วยค่ะ
โอ
แล้วก็จะน้อนที่โคกหนองนาด้วย
ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่นะคะเรามาดูนะคะ ยาอาชิเข้ามานะคะ ย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ตรงเลอแม่
นี่หนาวแล้วหนาวแล้ว
อยู่ตรงเลอ
โอ้โหคุณนาทีสวัสดีค่ะ
ของหวานที่เรา
อยู่ทางฮามาค่ะ
ขายข้างทาง
นี่นะ
อยู่ทางฮามา
นี่แหละ
อ่ะ พ่อนิ่มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่อ่ะไหนแม่ออฟ โอ้แม่ออฟอยู่นู่นค่ะนี่
อุ้ยที่ร้านที่บ้านนาบัวติดกันเลย
อันนี้พ่อเปานะคะพ่อเปาก็มาแล้วพ่อเปาเอาหน่อไม้มาด้วยไหมคะ
มี ขายบัวเสร็จก็มีขายไก่
เอามาเยอะนะคะ
เยอะเลยแถวนั้นส้มตรงส้มตำ
เอามาเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะย่า
เอามาไม่เยอะ
หน่อไม้ที่เขาสั่งไว้นะ
เอามาเยอะนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไลน์ไปสั่งเหมือนกันเอา1 โล ของเฟื่องอะค่ะ ไม่รู้ได้อ่านหรือเปล่าเนาะ
ไม่ได้อ่านแต่เอามาเผื่อ
อ๋อเหรอคะโอ้งั้นให้เฟื่อง1 โลด้วยนะคะ นี่นะคะบอสสวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินอีกแล้วนะคะบอสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินหรอก ตอนนี้กำลังหน้ามืด
<laughs> อ๋อกำลังหิวข้าวหน้ามืดหิวข้าวนะคะน้องพลอยมาแล้วนะคะ
อุ้ยน้องพลอยโตขึ้นแล้วนี่
เริ่มจะเป็นสาวแล้ว
อุ้ย เกือบถึงแล้ว
เป็นสาวแล้วนะคะ
สูงเกือบถึงแล้วดูเหลืออีกนิดเดียว
นี่นะคะน้องพลอยก็มาแล้วนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนี้จะสูงเท่าเรา
เอา พี่น้องกกอกมาแล้วค่ะ FC วันนี้นะคะก็มาหลายท่านนะคะ
อุ้ย แอนเตี้ยเหมือนน้องพลอยนี่เลยเหรอ
แล้วก็มารำ
ตายแล้ว
เพิ่งรู้ตัวเองเหรอ
เราเป็นเซตลกกันเถอะงั้น
เพิ่งรู้ตัวเองใช่ไหม
อุ้ยแอดเฟือง แหมสูงเนาะดู
<laughs>
แล้วพี่เฟื่องกับพี่เฟื่องกับเอ็นนี่ใครสูงกว่ากันใครโตกว่ากัน
ดู แอดแล้ว อ่ะ มา
ลองเปรียบเทียบดูที่ใครโตกว่ากัน โอ้โหฝาแฝดเลยเลข 11 เลย
<laughs> แหม รู้สึกว่าเขย่งนะ <laughs> รู้สึกว่าเขย่งจังเลย
โอ้ยแอดสูง
เออน้ำ
<laughs> แม่พีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่พี่สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่นะคะก็
โอ้
มากันหลายท่านเลยนะคะ
มาแบบคึกคักกันเลยทีเดียวนะ
ทยอยมานะคะทยอยมานะคะ
เราไม่เงาแล้ว
นี่ต่างคนก็ต่างมานะคะ นางรำเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
หอบหิ้วหอบหิ้วมาแล้วหอบหิ้วมากินแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยหอบหิ้วมาแล้ว นี่
เนี่ย
โอ้
มา
เดี๋ยว กินเลย
ไม่ว่าจะเป็นคนอีสานไม่ว่าจะเป็นคนภูไทย
อืม อืม
นะเขาก็จะมีกระติบข้าว
ใช่
ใช่แต่ที่บ้านแอดแอนนะที่สุรินทร์นะไม่มี
อ่ะ ไม่มี
มีหม้อหุงข้าวเขาจะหอบอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม เวียมเมียนเตคังพงเอง
<laughs>
เมียนแต่เจีย
เออเยอะเมียนแต่เจียนละปลายเนาะมันเมียนกระติบข้าวเยอะแต่เนาะ
ละบาย เตเมียนกีเต
เออน้องหอยมันทา
คันกี้มาย่างก็ดะบานเลย
มาแล้วนะ พี่นาทีก็ถึงเวลาแล้ว
อ่ะ นี่นะคะอุ้ยขอโทษค่ะน้องเบ้นขอโทษขอโทษ นี่อ่ะ นี่นะคะ เบาหวานใกล้จะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะคะ
นี่นะคะ อ่ะ
ได้
ย่าคะที่กกอกหนาวมากไหม
อ๋อหนาวนี่แจวเสื้อแขนยาวมา
หนาว <laughs> ถึงว่าใส่เสื้อแขนยาวมานะคะโอ้โหใส่เสื้อกันหนาวอากาศเย็นใช่ไหมคะย่า
หนาวหนาว อากาศเย็น มีแต่ตำอันนี้นะ
นี่นะคะอ่ะย่าก็บอกว่าที่กกอกอากาศเย็นนะคะอ่ะตอนนี้ก็
มีตำ อากาศเย็นแล้วที่กกอก
พี่น้องกกอกมาแล้วก็กำลังทานข้าวก่อนนะคะทานข้าวก่อน
เอาเลยเลยเลย
นี่อ่ะ
เอากินข้าว
เดี๋ยวเราก็ยืนดูนะคะโอ้ข้าวเหนียวสวยมาก
จ้าเอาเลยเอาเลยจ้า
โอ้ยนี่นะคะข้าวเหนียว
เอาเลยแม่กินข้าว
อุ้ยขออนุญาตถ่ายค่ะเม็ดข้าวสวยมากเลย
นี่โอ้โหข้าวเหนียวสวยมากเลย
จ้า
นี่
อันนี้ข้าวซื้อหรือว่าปลูกเองคะย่า
จำได้เลยว่าข้าวเหนียวที่ไหน โอ้โห
โอ้ข้าวปลูกเองนะคะ
นี่ FC สวยมากเลย
โอ้โหสวยมากเม็ดข้าวสวยนะคะ FC
ข้าวเหนียว อร่อยนะ
นี่นะคะข้าวเหนียวกกอก
ร่วมกันร่วมกันอ่ะ
ก็กินได้ฮะ
นะคะ ข้าวเหนียวกกอก
กินข้าวเหนียวฮะ
นี่อ่ะ
พ่อเปากินข้าวแล้วบอกมาพ่อเปา
นี่
ข้าวเหนียวสวยไม่ได้เลย
กินข้าว
อ่ะ
เขาไม่ออฟได้สะ
ข้าวเหนียวสวยสวย
สวยๆ ข้าวเหนียวสวยนะคะข้าวเหนียว
ยิ่งของย่าที่เขาปลูกข้าวเหนียวนั่นน่ะพันธุ์อะไรนะย่านะ
ข้าวเหนียวกกอก ปลูก พันธุ์อะไรคะย่ากขอ๋อกข
กอขอ ข้าวเหนียวอ่ะ
ของเราข้าวเจ้าก็พันธุ์กข
มันอร่อยมากเลยนะเอ็ดเฟื่อง เคยซื้อย่า
อร่อย ใช่ไหม
ไปนึ่ง
โอ
โคตรอร่อยเล้ยย่าคราวหน้ามาเอามาขายเลยเด้อ
ฮะอันนี้ว่า
ข้าวเหนียวนะ ไว้นึ่งกิน
มันอยากแข็งๆของยามันแข็ง
อ๋อบอก งั้นเอาตอนที่มันสมบูรณ์แล้วกัน
อ๋อ
มันจะแข็งแข็งยา
อ๋อนี่มันจะแข็งแข็ง
แข็ง
บอก
ค่ะ
ไม่ที่ย่าเคยขายให้แอนน่ะ
ตอนนั้นนะมันหมดแล้วมันแข็งแล้วตอนนี้นะ
เอาบอกโอ้โหย่าบอกว่ามันแข็งแล้ว
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามันนานใช่ไหมคะย่าอ๋อต้องข้าวใหม่
ต้องข้าวใหม่ตอนนั้นนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ข้าวใหม่ยังไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
รอข้าวใหม่รอข้าวใหม่ จ้ะเดี๋ยวรอข้าวใหม่ของย่านะ
ตอนนี้ย่าชีก็รอข้าวใหม่นะคะ
อร่อยนะ
สวยมาก
ไม่แอดแอนจะซื้อแกงไง
เหรอ
แอดแอนเคยซื้อของย่าชีไปกินอร่อยแซ่บ
เฮ้ยมากินข้าว
นี่นะคะอ่ะแต่ละคนก็อ่ะมาทานข้าวก่อน
คือแบบ ถ้าทำขนม อร่อยเลยอ่ะ
เหรอ
ถ้าทำเป็นไส้ขนมกุ้ยช่ายน่ะ
อืม
นั่นแหละ
เนาะ
นั่นแหละพูดแล้วก็หิวเนาะ
คือข้าวเม็ดข้าวสวยด้วยน่ะ
อุ้ยมาแจมแล้วมาแจมแล้วน้องหมา
มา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 กินน้ำ
นี่นะคะอ่ะตอนนี้ค่ะย่าอาชีแล้วก็ ทีมงานจากกกอกนะคะก็
อืม
มานั่งทานข้าวด้วยกันนะคะ FC
อีกทีมชุดนี้ก็คึกคักกันเลยทีเดียว
คึกคักคึกคักคักคึก
นะคะ อืม โอเคนะฝาก
เปลี่ยนเอาน้องปอน
FC ทุกท่านด้วยนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
<laughs> มันร้อน
ฝากช่องเฟิร์นสายรักพัฒนาแฟมิลี่นะคะ
นี่ อ่ะ นี่เรามาดูนะคะก็พี่น้องนะคะกำลังทานข้าวกันนะคะ
ฝากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะคะ TP โกโก้นะคะค่ะ แล้วก็ฝากสนับสนุนสติกเกอร์นะคะ
นี่นะคะ โอ้โหมีปลาหมอย่างด้วย
ไอชิ ไลฟ์สดหรือซีเนียด้วยนะคะ
มีอะไรนะหน่อไม
ดีค้่ะ
เชิญเลยค่ะเนี่ยนะคะแล้วก็
ช่วงนี้เป็น
เขาเรียกอะไรหมกหน่อไม้ แล้วก็มะเขือพวง
อันนี้เขาเรียกว่าตุ้มโฮมเนาะ
เนี่ยนะคะตุ้มโฮมตุ้มโฮม
อืม ตุ้มโฮม
ตุ้มโฮมกัน
อืม
นี่ตุ้มโฮมที่โคกหนองนาอาย่าตั้งชื่อให้แล้ว
แจ้ง
<laughs> โอ้ อ่ะถ้าทานกันหลายคนก็จะอร่อยนะคะ FC ถ้าทาน
โอ้โหนึกว่าแต่ดาราฮ่องกง
หลายคนก็จะอร่อยโอ้แม่ออฟมาอีกแล
อื้
วสวยจังสวัสดีค่ะแม่ออฟสวัสดีค่ะ
มดู
แต่งตัวมารำแล้วนะคะแต่งตัวมารำ เต็มยศเต็มยศสวย
ให้เพื่อนแหน่
อืม
มันเยอะนะ
มันเยอะ <laughs> นี่นะคะสวยสวย
มีหูด้วยโอ้ลืมเห็นหู
หูก็มี
<laughs>
ใส่ทั้งวันละวันนี้นะ
เออ
จะไม่เปลี่ยนเลย
นาน <laughs> นี่นะคะ
ครับสวัสดีครับขออนุญาต ลาบลาบ ลวงๆหน่อยนะครับ
โอ
ดูห้น้าตาคนกินที่อร่อยอร่อยที่สุดในไทยเนี่ย
นี่นะคะ
เดี๋ยวไปโชว์คลิปก่อน
เอาไม่เป็นไรไม่
คลิปก่อนแป๊บนึง
เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บหนึ่งเด้อ
นี่นะคะก็อ่ะ
โอ้ต้องขออนุญาตนะคะต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเลยช่างดำ
ขนาดเจ้าของกล้องเขายังไม่ทวงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วไม่ใช่เจ้าของกล้องอย่าไปทวงสิคะ มันไม่ดีนะคะดูมันดูไม่ดีเลย
นี่นะคะก็อ่ะ
ก็ต้องขออนุญาตนะครับ กินป่วมกินอะไรก็กินไปเลยนะครับ
นี่
การกินก็อย่าทำเล่นนะครับ
นี่นะคะช่างดำเนาะก็มา
ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ
ถ่ายแล้วนะคะ FC เนาะตอนนี้ก็อาการ 80% แล้วนะคะ
กินเลยนะครับ ไม่ต้องอายครับ การกินนี่อย่าทำเล่น
อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ
การกินนี่ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับเรื่องตายเรื่องน้อยนะครับ
TP Gogo นะคะนี่นะคะก็สำหรับ คลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับคลิป นี้ก็ดูการ